ท่านเปา แม่ใหญ่ศรีเพิ่นมาส่อว่าเพิ่นมีปัญหาตอนเดินจงกรม
การเดินจงกรม สมาธิเฮาต้องมั่นคง จิตใจบ่วอกแวก ตั้งมั่นในพุทโธ
แม่ใหญ่ศรีบอกว่าสมาธิวอกแวก ย้อนว่าแม่ใหญ่หนอมเนี่ยคุยเรื่องเลขงวดหน้าครับท่านเปา
สมัยข้อยไปจำศีลเดินจงกรมน่ะ เกือบได้สมาธิโตเบาหวิวเด้ท่าน ตอนสิเข้าสมาธิมันโล่งไปเบิดสบายโต แต่คนที่ย่างข้างหน้าข้อยบัดตด สมาธิกูเสียซ้ำ
ท่านเปาเคยไปเบิ่งดวงบ่ครับ ได้ข่าวว่าหมอดูตาเดียวนี่เบิ่งดวงแม่นแฮงเด้ท่านเปา เฮาไปเบิ่งดวงนำเพิ่นดีบ่ครับท่านเปา
ข้อยไปมาแล้วท่านกงสุล ลาวก็บอกข้อยอยู่เด้ว่า ช่วงหน้าฝนนี่ข้อยสิล้มลุกคลุกคลาน แม่นความลาวอีหลีเด้ท่านกงสุล ข้อยมื่นคันแทนาลงไฮ่ตะกร้าพุ้นมื้อ
โอ้ อัน คือแม่นแท้ครับท่านเปา
แล้วเพิ่นยังบอกข้อยอีกว่าช่วงนี้ให้พกคันฮ่ม เพราะอาจจะมีฝนตกและต้องได้ใช้งาน
โห มันคือแม่นแท้ครับท่านเปา แล้วฮู้ได้จั่งใดว่าช่วงนี้ฝนตกดุ
ลาวยังบอกให้ข้อยตัดต้นไม้ที่มีหนามอยู่หลังบ้านออก บ่ซั้นสิมีเรื่องยากเกิดขึ้น ข้อยก็ย่างหาอยู่เบิดมื้อ จักมันอยู่ไสบาด ว่าสิไปพ้อ ไปพ้อต้นผักหมหนามอยู่แจฮั้ว
แล้วท่านเปาได้จัดการตัดตามที่หมอดูบอกบ่ครับ
ห้วย ถ้าตัดก็ย้านมันป่งอีก ข้อยก็เลยเอาเสียมมาสับ สับจึกลงไปถืกท่อประปา ยากอีหลีบาด
แสดงว่าหมอดูได้เบิ่งดวงแม่นแฮงครับท่านเปา ผมกับจันเจ้านี่อยากไปเบิ่งนำเด้ครับบาดนี้ ค่าครูแพงบ่ครับ
ค่าครูก็เลข 9 ละท่านกงสุล แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ลาวบอกข้อย ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ มื้อวานนี่ข้อยก็เลยใช้จันเจ้า ไปซื้อเชือกขาวมาล่ามงัวตามที่หมอดูบอก
แล้วจันเจ้าได้ซื้อเชือกขาวมาบ่ครับท่านเปา คือบ่เห็น
มันเห็นจั่งใด มันซื้อบ่ได้ ยังว่ามันไปเว้าไทยใส่เขา มีเชือกขาวไหมครับ มันว่า
ก็เลยบ่ได้เชือกบ่ครับท่านเปา
ก็ได้แล้วเนาะ
ได้เชือกบ่ครับ
ได้ข้าวมันไก่มาจานหนึ่ง เขาคิดว่ามันสั่งข้าว
เป็นปัญหาหลายเทื่อครับท่านเปา ที่ท่านเปาใช้จันเจ้าไปซื้อของในตลาดนี่ เบิ่งแล้วน่าสิเป็นปัญหาจากที่จันเจ้าเว้าไทย
มื้อนั้นพาไปเข้าห้าง ข้อยบอกไปเอาแนวมาใส่ของ เพราะสิซื้อของหลาย มันไปถามพนักงาน พี่มีกระต้าไหมครับ มันว่า
ที่จริงผมสิบอกว่า ตะกร้านี่แหละครับท่านเปา
เขาจะให้หัวปอดเจ้านึกกระต้าวะนี่แหม เขาถามเจ้า เจ้ายังตอบรอบสองอันกระซ่า มันว่า
อัน จันเจ้าหลงครับท่านเปา มันมีกะซ่า กะตา แล้วก็จักอีหยังแหน่ ก็เลยเว้าหลงเว้าลืมไปครับ บ่เป็นหยังดอกท่านจันเจ้า อีกจักหน่อยท่านจันเจ้าก็สิเว้าคล่องดอกครับ
วันนี้ให้ท่านจันเจ้าไปบอกพ่อครัว ให้เอากระต้ามาใส่มะเขือให้หมด